สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสาธิตการทำน้ำหมักอเนกประสงค์นะคะ โดยเราได้สูตรจากคุณครูรัชนีมุกดาหารนะคะ ผลิตภัณฑ์ของเขาประสบความสำเร็จในภูมิภาคอาเซียนก็ว่าได้นะคะ วันนี้เป็นกลุ่มย่อยๆในเขตเทศบาลเราเพื่อที่จะนำสู่ชุมชนเป็นการลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ให้กับครัวเรือนนะคะ ก่อนอื่นขอแนะนำนะคะ ดิฉันนวรัตน์ลิจวนนะคะ ปลัดเทศบาลซึ่งทำหน้าที่เป็นวิทยากรในวันนี้ และผู้ช่วยค่ะ คุณจำนงวงโสภาค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับผู้ช่วยด้วยนะคะ อ่าวันนี้เราจะทำน้ำหมักอเนกประสงค์นะคะ มีส่วนผสมไม่มากค่ะ มี เอ็น เจ็ดสิบ นะคะ สองเกลือ เกลือนี้เราใช้เกลือแกงแต่เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ แต่เราเน้นที่วัสดุต้องสะอาดนะคะ และน้ำหมักที่มีคุณภาพในที่นี้เราใช้น้ำหมักมะกรูด ซึ่งผ่านกรรมวิธีย่อยสลายอย่างสมบูรณ์แบบที่สุด หก เดือนนะคะ มาทำเป็นหัวเชื้อ ตัวต่อไปก็คือ เอ็น สี่สิบ นะคะ แล้วก็มีหัวน้ำหอม แล้วก็น้ำสะอาด น้ำดื่มเราเนี่ยค่ะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์นี้ขวด อ่า ดีไซน์โดยคุณตุ๊กติ๊กนะคะ น่ารักมาก ต่อไปนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ พร้อมไหมคะผู้ช่วย พร้อมนะคะ อ่า ผู้ช่วยมาช่วยแกะสิคะ
น้ำดื่มต้องสะอาดกี่
พร้อมค่ะ
นะคะ
เปอร์เซ็นต์คะ
อ๋อขออนุญาตนะคะ ขอแนะนำภาชนะที่สำคัญนะคะ คือถังสำหรับคนนะคะ แล้วก็ไม้พาย ทำไมเราใช้ไม้พาย ถ้าเราใช้ไม้ตรงๆธรรมดา อีกตัวนี้มันจะไม่มี มันจะ
เอาเป็นอย่างคือหุ้มด้วยอย่างคือบ่นะ
ประสิทธิภาพในการพายลดลงนะคะ อ่า ผู้ช่วยช่วยแกะเลยค่ะ
ก็เราออกกล้อง
เราจะใช้ เอ็น เจ็ดสิบ นะคะ เอ็น เจ็ดสิบ ผสมกับเกลือ
ไม่ คือ
มันจะซื้อทางเคมีมาจากไหนก็รู้ต้องไปทาทา
บอกไม่ไม่แบบว่าไม่ลอยไม่
เอ็นเจ็ด
ครีม
อะไรนะ
สิบ
เราถามหาแล้วมันบ่มี
กันใส่ที่ไม่อ้วน
น้ำดื่มต้องใช้ตราอะไรคะ
ในนั้นนะ
น้ำดื่มใช้ตาอะไรก็ได้ค่ะเน้นสะอาดค่ะ
แต่ว่า ไม่ตรงนี้แหละว่าฉัน
เบิ้ง
เอาเกลือมาเทใส่เลยค่ะ
อย่าอย่าอย่าถาม
ก่อนหรือเปล่า
ผู้ช่วยค่ะ ผู้ช่วยผู้ช่วย
หันหน้าเวลามองกล้องหันหน้าทางนี้ค่ะ
ใส่ทั้งหมดใส่ทั้งหมดค่ะ
เออ หันหน้าค่ะ
อันตัด
กล้องกล้องเอาลง
ตัดเสียงรบกวนได้ไหมคะ
ไม่พายไม่พายอยู่เออเออ
จ้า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 ก็ขอจะไปพาย ผู้ช่วยเยอะนะ
คนได้เลยค่ะ คนจนเป็น
เอาเกลือ
ครีมเนื้อเค้ก
เกลือเกลือเกลือปูที่มันเกลือค่ะ
เกือบกูผิด
คนไปเรื่อยๆจนเป็นเนื้อเค้กนะคะ
พี่หมูดูแบบตื่นเต้นหน่อย
แกงไม่ได้นะคะนี่นะคะใช้เกลือแกงนะคะเน้น
ซื่อๆอยู่พี่หมู
คะอันนี้ด้วยไหมคะ
สะอาด
ยัง
วิทยากรอันนี้ของที่มันเสร็จแล้ว
เกลือปูนพิษถ้าเกลือบ้านเรามันไม่สะอาดรู้ไหมมันไม่ไปเก็บในดินในดอน
คนคน
อันวีวีมันไม่มีแรง ตรงละลาย
เราจะไม่จับเวลาจนกว่าจะ
อย่าบังกล้อง
มีอันเดียวกัน
เข้า
เด้อ
ใช่ไหมฮะ
การเนียนเป็น
ระวังเด้ออย่าบังกล้องเอา
มีอันเดียวกันใช่ไหม
ครีมเค้กค่ะ
ทุกคนมอง
ข่อยแหน่
ถามก่อนว่า
โอ้ยเขาถ่ายแล้ว
คงถามหัวหน้าน้ำว่าถ้าการรู้จริง
ถ่ายเวอร์เกิน
ก็ตรงกลางก็ให้มันหน่อย
ไม้พายก็ใหญ่เกินไปค่ะ
อันท่านวิทยากรค่ะ
ทำไมต้องติคะจะทำยังไงก็ได้
เอาให้
ต่อไปนะคะ
ฟังพูด ฟังฟังวิทยากรแล้วอย่าคุยกันฟังวิทยากร
ต่อไปเป็นหัวหัวเชื้อน้ำหมักมะกรูดนะคะ
ต่อไป เดี๋ยวเดี๋ยวโคโซ
นั่นน้ำหมอกมะขวดไปสระผม
ต่อไปเป็นอะไรคะ
เป็นหัวเชื้อน้ำหมักมะกรูดนะคะ
ใส่ใส่ลง
ใส่ลงนะคะ
เทใส่หัวนี่นะคะ
สะได้แล้วเว้ย
ใส่ลงโอ้เทลงเลย
ในปริมาณ นี่คือน้ำยาฆ่า
หนึ่งลิตร
เท่าเท่าไหร่คะ
งอก
หนึ่งลิตรต่อหนึ่งชุดค่ะในที่นี้เราจะใช้ถึงสี่ขวด
น้ำน้ำน้ำยาฆ่างอกนะคะอันนี้น่ะน้ำยาฆ่างอกอะไรนะจ๊ะน้ำยาฆ่างอกไม่ได้แล้ว
หนึ่งลิตร
นี่นี่
หนึ่งลิตร
หนึ่งลิตร
ขวดหนึ่งมันหกร้อยซีซี
โห
เกิน
มันไม่เหม็นป่านนี้
โอ้เริ่มคนได้สบายแล้วป่ะเนี่ย
ที่บอกอยู่ในเจนะมันบอ เอาทำไมมันเป็นฟองแล้วบัดนี้
หมดเลยใช่ไหม
มือให้มันถึงนมขอซะ
พี่พี่หนุ้ยหมดซีนมึงแล้วไปอันนี้เห็นเห็นบอกไม่เบิร์ดคิวละอันบางคนจะได้กำลังใจไหม
โอ้ทีนี้ ห้านาทีนะคะห้านาทีค่ะ
บอก ใส่มาคนนี้ ห้านาที
เราเตรียมไว้แล้วแต่ชอบอะไรแต่วันนี้เราได้เตรียมกลิ่นสตรอเบอรี่ไว้นะคะ
สตรอเบอรี่ชิคเก้น
ให้พี่เกินหน่อยดิ
ได้เกิด
ใส่ขวดที่เราเตรียมเอาไว้เราก็
เกิดทีหลังทีหลัง ให้กูก่อน
ใช้กรองก่อนเพื่อความสะอาดของผลิตภัณฑ์ของเราค่ะ
บอกแล้ว
แล้วก็พอมันหายเป็นฟองเราก็เอาใส่ขวดแล้วก็แพ็คแจกจ่ายสำหรับไปใช้ตามครัวเรือนได้ค่ะ ขั้นตอนก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ
โอ้เลยบอกเลยหมดแต่บรอด